สวัสดีครับ อยู่กับช่องโซ้ยแหลกแฟมิลี่นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สุกี้ตี๋น้อยนะครับ วันนี้จะลองสั่งเนื้อของสุกี้ตี๋น้อย มาลองอาบน้ำเนื้อแบบในโซเชียลเลยนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง จะมีความนุ่ม ความหวาน ความหอมยังไงนะครับ ผมจะลองดู แล้วเพื่อนๆถ้าเกิดมากินสุกี้ตี๋น้อยก็ลองอาบน้ำเนื้อดู ทำตามแบบผมดูนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไงนะครับ ว้าว ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เอาเนื้อมาใส่ไว้ในถ้วยเลยนะครับ แล้วเราก็ตักน้ำซุปราดลงไปนะครับ นี่เทน้ำซุปออกหนึ่งรอบนะครับ คราวนี้เติมน้ำซุปอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นรอบที่สอง แล้วเราก็คลุกเหมือนเดิมไปเลย เพื่อให้เนื้อสุก ไม่สุกมากนะครับ ให้สุกกำลังดี เราก็ได้แล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวลองไปชิมกันนะฮะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ เนื้อมันนุ่มจริงๆ นุ่มกว่าเราเอาไปจุ่มในหม้อนะครับ เนื้อนุ่ม อร่อย นุ่มกว่าเดิมเลย อร่อยมากเลยครับ ต้องซ้ำนะฮะ ต้องซ้ำ เนื้อมันนุ่มจริงๆ อร่อยมากครับ เพื่อนๆลองไปทำตามนะครับ เดี๋ยวชิมน้ำซุปก่อน น้ำซุปก็อร่อยนะ เดี๋ยวลองชิมแบบที่เราเคยกินกันนะครับ แบบจุ่มๆแบบนี้ ทุกทีจะจุ่มแบบนี้ ลองดูแล้วนะครับ อาบน้ำเนื้อจะมีความนุ่มและความหอมมากกว่าแบบเราจุ่มนะครับเพื่อนๆไปลองทำตามแล้วคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับโซ้ยแหลกแฟมิลี่ขอบคุณครับ